ขอต้อนรับเข้าสู่การสอนการใช้งานโปรแกรม D ไฟว์ Render สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานใหม่ ขั้นแรกให้ทำการคลิกตัวโปรแกรมขึ้นมา ท่านจะพบกับหน้าต่าง Welcome หรือหน้าต่างหลักของตัวโปรแกรม สี่ ส่วนหลักๆ หนึ่ง หน้าต่างการทำงาน New คือการเปิดใช้งานขึ้นมาใหม่ Open คือการเปิดงานที่มีอยู่เดิม Recent คือดูงานล่าสุดที่ท่านเปิดใช้งาน Workflow คือปลั๊กอินสำหรับโปรแกรมขึ้น ทรี ดี Model เชื่อมต่อกับ D ไฟว์ เพื่อทำให้ง่ายขึ้นต่อการทำงาน ในส่วนนี้จะดาวน์โหลดหรือไม่ดาวน์โหลดก็ได้ Explore คือกลับมาที่หน้า Welcome ปกติ สอง ส่วนของการล็อกอิน ส่วนนี้ให้ทำการสร้าง Account ของท่าน จากนั้นหากท่านต้องการอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Pro ให้ทำการคลิกที่ Pro Upgrade และให้ท่านเลือกว่าต้องการสมัครแบบไหน และกด Subscribe Now ในช่องล่างสุด Update คือดูว่าตอนนี้เวอร์ชัน D ไฟว์ Render ล่าสุดของท่านสามารถทำอะไรได้บ้าง Forum คือเมื่อกดไปแล้วจะเข้าไปที่หน้าเว็บของ D ไฟว์ Render จะมีข้อมูลต่างๆให้ท่านได้อ่านหรือรับชม Help Center คือหากท่านมีปัญหาหรือข้อสงสัย ท่านสามารถเข้าไปถามหรือไปอ่านคำถามยอดฮิตได้ในนั้นนั่นเอง สาม Tutorial ในส่วนนี้ทาง D ไฟว์ จะคอยทำคลิปออกมาสอน หรือแนะนำข้อมูลการใช้งาน D ไฟว์ Render ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูเนื้อหาได้ตลอดเวลา สี่ Demo Scene จะเป็นการนำเอาไฟล์งานของผู้ที่ใช้งาน D ไฟว์ Render มาแชร์ให้ดูเป็นตัวอย่าง หากถูกใจงานไหนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดและเข้าไปดูการตั้งค่าในแต่ละจุดได้ ถัดมาเมื่อท่านต้องการสร้างงานขึ้นมาใหม่ ให้ท่านกดไปที่ New รอสักครู่ท่านจะพบกับหน้าต่างใหม่ที่เต็มจอ จะมี เก้า ส่วนหลักๆที่อยากให้ทุกท่านทราบเบื้องต้น หนึ่ง Selection tool ช่องการเคลื่อนที่และปรับขนาดโมเดล เครื่องมือ Load Material ใช้ทำการเช็คหรือปรับค่า Material ในโมเดลนั้นๆ สอง Camera หรือเครื่องมือปรับมุมมองภาพ พอกดออกมาจะมีให้เลือกตั้งค่า Exposure ค่าการเปิดรับแสงของกล้อง เอฟ โอ วี ค่าขอบเขตการมองเห็น Focal Length ความยาวโฟกัส Camera Clipping Plane คือค่าระยะการตัดของกล้อง Depth of Field คือการปรับระยะชัดลึกชัดตื้น View ในส่วนช่องแรกที่เขียนไว้ว่า P เป็นการตั้งค่ากล้องให้เป็นมุม Perspective และช่องที่สองที่มีเขียนว่า เอฟ แปด เป็นการตั้งค่า Two Point Perspective และช่องอื่นๆด้านล่างเป็นการปรับมุมมองในแต่ละด้าน สี่ Navigation คือการตั้งค่าการหมุนหรือเคลื่อนที่ดูโมเดลงาน Orbit คือการเคลื่อนที่ด้วยการหมุนซ้ายหมุนขวาด้วยการคลิกขวาที่เมาส์ กดชิปค้างไว้แล้วกดคลิกขวาลากจะเป็นการเคลื่อนดูแบบแนวนอน และการซูมดูจะใช้สกอร์เมาส์หมุนเข้าและหมุนออกเพื่อเป็นการ zoom in และ zoom out Fly คือโหมดเคลื่อนที่ด้วยปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี จะเป็นการเคลื่อนที่แบบข้างหน้าซ้ายขวาหลัง ส่วน Q กับ E จะเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นและลง กด Shift เพื่อเพิ่มความเร็ว กด Space Bar เพื่อทำให้ช้าลง และยังหมุนซ้ายขวาและการซูมเหมือนวิธีการของแบบ Orbit เหมือนเดิม Walk จะเป็นเหมือนโหมด Fly แต่จะปรับให้การเคลื่อนที่อยู่ในระดับสายตาคน ห้า เครื่องมือการนำเข้าแสงไฟประดิษฐ์ เส้นทางการเคลื่อนที่หรือการขยับของโมเดล เครื่องมือช่วยการลงโมเดลของ D ไฟว์ แต่ละจุด Particle หรือวัตถุที่มีความพิเศษมากกว่าปกติ ที่มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหว เครื่องมือลง Scatter บนโมเดล หก เอ ไอ Enhancer คือเครื่องมือปรับคุณภาพเรนเดอร์ด้วย เอ ไอ เครื่องมือการตั้งค่าภาพเรนเดอร์ ตั้งค่าวิดีโอ เครื่องมือตั้งการเรนเดอร์ที่เป็นจำนวนเยอะๆ เจ็ด Environment and Effect Environment คือการตั้งค่าสภาพสิ่งแวดล้อมของงาน จากนั้นจะตั้งค่า Effect คือค่าสี แสง เงา และอื่นๆ ก่อนจะนำไปเรนเดอร์ ในโหมด Environment จะแยกได้เป็น สอง แบบคือ Geo and Sky คือการปรับแต่งควบคุมท้องฟ้าและแหล่งกำเนิดแสงได้ตามต้องการ และ เอช ดี อาร์ ไอ คือการตั้งค่าแสงโดยการอ้างอิงจากภาพ เอช ดี อาร์ ไอ นั่นเอง ทั้งสองวิธีมีข้อดีต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการแบบใด Geo and Sky จะมีให้ปรับดังนี้ หนึ่ง ตั้งค่าดวงอาทิตย์ในทิศทางต่างๆ สอง ตั้งค่าก้อนเมฆ เช่น ขนาด จำนวน ความเร็ว และอื่นๆ สาม หมอก สี่ ลม ห้า ตั้งค่าฝนหรือหิมะ เอช ดี อาร์ ไอ หนึ่ง ตั้งค่าว่าใช้รูป เอช ดี อาร์ ไอ รูปไหน ปรับทิศทางภาพ อุณหภูมิ และอื่นๆ สอง ตั้งค่าดวงอาทิตย์ ว่าจะให้ทิศทางเป็นอย่างไร รวมไปถึงความมืดและความสว่าง และมีให้ปรับหมอก ลม ฝน เหมือนกับ Geo and Sky Post Processing ดังนั้นคำนี้จะแปลว่าขั้นตอนหลังการประมวลผล จะเป็นส่วนที่เราใช้ในการแต่งภาพ ปรับแสง ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อให้ภาพสมบูรณ์ก่อนจะเรนเดอร์ภาพ final ออกมา Exposure แปลว่าแสง เป็นเครื่องมือใช้ปรับความสว่างโดยรวมของภาพ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ภาพมีความสว่างหรือมืดลง ก็จะมาปรับที่หัวข้อนี้ ยิ่ง Exposure เยอะ ภาพก็จะยิ่งสว่าง Highlight Local Exposure เครื่องมือนี้จะเกี่ยวกับการปรับแสงสว่างเฉพาะจุดในภาพ จะไม่เหมือนกับหัวข้อ Exposure เพราะนั้นจะเพิ่มความสว่างทั้งภาพ แต่เครื่องมือนี้จะใช้เพิ่มหรือลดความสว่างเฉพาะจุด จะปรับแสงเฉพาะบริเวณที่มีแสงสว่างเยอะเกินกว่าบริเวณอื่น Shadow Local Exposure ใช้ปรับความเข้มหรืออ่อนของเงาในภาพ บางจุดอาจจะมีเงาที่เข้มเกิน ทำให้ไปบังรายละเอียดของภาพ เราก็จะใช้เครื่องมือนี้ปรับความเข้มของเงาครับ Contrast ใช้ปรับแต่งความแตกต่างความสว่าง ระหว่างบริเวณที่สว่างที่สุดและมืดที่สุด การเพิ่ม contrast ให้บริเวณที่สว่างดูสว่างขึ้น และบริเวณที่มืดดูเข้มขึ้น ทำให้เห็นเงาและไฮไลท์เด่นชัดขึ้น สร้างความลึกและมิติของภาพ ยิ่ง contrast เยอะ ภาพไปยิ่งเข้ม ดูดราม่า แต่ถ้าเป็น contrast น้อย ภาพจะยิ่งอ่อน ดูตื้น ไม่ค่อยมีมิติ ไฮไลท์จะหมายถึงบริเวณที่สว่างที่สุดในภาพ เกิดจากการที่แหล่งกำเนิดแสงกระทบตัววัตถุโดยตรง โดยทำให้เกิดแสงสะท้อนที่มากเกินไป บางทีมันอาจสว่างจนบดบังรายละเอียดบางส่วนของภาพ ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือนี้ในการปรับความเข้มอ่อนของแสงสว่าง ทำให้ภาพดูสมดุล Shadow หมายถึงเงา เครื่องนี้จะใช้ปรับความเข้มหรืออ่อนของเงา ช่วยเพิ่มความลึกของภาพ ยิ่ง Shadow เยอะ เงาก็ยิ่งเข้ม หรือบางทีเงาเข้มเกินไปจนบดบังรายละเอียดของภาพ ก็ใช้เครื่องมือนี้ในการปรับลดความเข้มเงาได้เช่นกันครับ Slope เป็นพารามิเตอร์ที่ใช้ปรับค่าความสว่างและความคมชัดของภาพ หากในภาพมีพื้นที่ที่สว่างเกินไปหรือมืดเกินไป การปรับ Slope จะช่วยให้ภาพดูสมดุล การเพิ่ม Slope จะทำให้ภาพสว่างขึ้นและ contrast เข้มขึ้น ทำให้ภาพมีมิติ การปรับค่า Slope จะควบคุมความสว่างและ contrast ไปพร้อมกัน White Balance เป็นเครื่องมือที่ใช้ปรับอุณหภูมิสีของภาพ ให้ดูเป็นธรรมชาติและสมจริง ในภาพจะมีแหล่งกำเนิดแสงหลายจุดทั้งดวงอาทิตย์ โคมไฟ ซึ่งแต่ละอันก็จะมีอุณหภูมิสีที่ต่างกัน เมื่อดูภาพรวมก็อาจทำให้ภาพมีสีเหลืองเกิน ใช้เครื่องมือนี้ในการปรับภาพให้สีไม่เพี้ยน Tint ใช้แต่งโทนสีและ mood รวมของภาพ ช่วงสีเขียวและสีม่วง จะใช้งานร่วมกับ White Balance เพื่อปรับโทนสีของภาพให้สมดุลครับ Bloom เป็นเอฟเฟกต์เรื่องแสงที่ทำให้ภาพมีความฟุ้ง ดูเบลอ มีเงารอบๆ เป็นการเลียนแบบเวลาแสงตกกระทบวัตถุแล้วมาโดนเลนส์กล้อง ยิ่งค่า Bloom มีค่ามากเท่าไหร่ แสงยิ่งฟุ้งเท่านั้น Lens Flare เป็นเอฟเฟกต์ที่จำลองแสง flare ที่เกิดขึ้นเวลาเราถ่ายภาพกลางแจ้ง ที่มีแสงจ้าแล้วแสงมากระทบกับเลนส์ของกล้องโดยตรง ทำให้หน้าจอปรากฏเป็นแสง flare ยิ่งมีค่ามาก แสง flare ก็ยิ่งชัดขึ้นครับ Rainbow Flare เป็นเอฟเฟกต์ที่เลียนแบบสเปกตรัมที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดแสง กระจายแสงผ่านเลนส์กล้อง สร้างประกายระยิบระยับที่มีลักษณะคล้ายสีรุ้ง ช่วยเพิ่มสีสันและความสดใสให้กับภาพ Vignette เป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้ขอบของภาพมืดลง ในขณะที่บริเวณกลางภาพยังคงความสว่างเดิม ทำให้ดึงดูดสายตาไปยังกลางภาพ ภาพดูมีความลึกและความน่าสนใจมากขึ้น Chromatic Aberration แปลว่าความผิดปกติของสี เป็นเอฟเฟกต์ภาพที่จำลองการบิดเบือนที่เกิดขึ้นเมื่อเลนส์กล้องไม่สามารถโฟกัสสีทั้งหมดไปยังจุดเดียวกันได้ เลียนแบบวิธีที่เลนส์ใช้ในโลกจริง แยกแสงออกเป็นสีต่างๆ สังเกตได้จากการเกิดขอบสีรอบๆของวัตถุในภาพ ทำให้ภาพดูเป็นเชิงศิลปะและน่าสนใจมากขึ้น Saturation ใช้ปรับความสดใสของสีในภาพ ให้ภาพดูมีชีวิตชีวา ยิ่งค่า Saturation มีค่ามาก ภาพก็ยิ่งสีสด แต่ค่า Saturation ต่ำ ภาพจะมีสีจืดไปจนถึงสีขาวดำ หมวด Style เอ โอ ย่อมาจาก Ambient Occlusion เป็นเอฟเฟกต์สร้างเงา โดยจำลองจากวิธีที่แสงตกกระทบวัตถุในฉาก ใช้ควบคุมความเข้มและความกระจายตัวของเงา ทำให้ภาพดูลึกและสมจริงมากขึ้น C-Depth เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้แสดงระยะห่างของวัตถุในภาพ จะแสดงเป็นภาพขาวดำ โดยวัตถุที่อยู่ใกล้ๆจะปรากฏเป็นสีขาวหรือสีที่สว่างกว่า ในขณะที่วัตถุอยู่ไกลจะเป็นสีที่เข้มกว่า ช่วยเพิ่มความลึกให้กับภาพ Outline Mode เป็นเอฟเฟกต์ที่เน้นขอบของวัตถุในฉาก ทำให้ภาพดูคมชัดมีมิติ แปด Scene list and Layer Scene list จะเป็นส่วนที่เก็บซีนต่างๆในมุมที่ต่างกันไว้ตรงนี้เพื่อเตรียมไปเรนเดอร์ต่อ Layer คือส่วนที่จะเก็บ Object ต่างๆที่อยู่ในไฟล์ จะแสดงชื่ออยู่ในส่วนนี้ทั้งหมด เก้า File ไม่ว่าจะเป็นการเปิดงาน การเซฟงาน หรืออื่นๆ จะต้องกดจากคำสั่งตรงนี้ทั้งหมด สิบ ส่วนของ Asset จะมีโมเดลและ Material ของ D ไฟว์ ที่เตรียมไว้ให้เราอย่างมากมายครับ เปิดโปรแกรม D ไฟว์ ขึ้นมานะครับ ด้วยการคลิกซ้ายนะครับ หลังจากที่เราคลิกซ้ายขึ้นมาแล้ว ก็จะมาอยู่ที่หน้า Welcome นะครับ เราได้รู้แล้วว่าอุปกรณ์ชุดคำสั่งของ D ไฟว์ Render มีอะไรบ้างแล้ว เดี๋ยวเราลองมา Render ไปพร้อมกันเลยครับ กดคลิกซ้ายที่ New นะครับ จากนั้นให้กดคลิกซ้ายที่ Import รูปกระดาษตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ ทรี ดี ที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นกดที่ไฟล์งานและ Open นะครับ รอจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายที่ไฟล์งานของเรา และทำการกดคลิกซ้ายอีกทีที่พื้นที่ว่างเปล่านะครับ ขอแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นการเรนเดอร์นะครับ อย่างแรกเนี่ยไฟล์ที่ทำมานะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับว่าตัว Material ที่เอามาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดี คลิกง่ายๆเลยครับ ก็คือให้ไปเลือกตัว Material ที่เป็น พี บี อาร์ Material นะครับ ที่มีแจกตามเว็บไซต์ต่างๆ ถ้าได้ไฟล์ที่เป็นตัว พี บี อาร์ Material มาก็จะทำให้งานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นผมจะมากดคลิกซ้ายที่ Object นะครับ เพื่อเตรียมไว้ เพื่อที่เวลาที่เราจะเอาโมเดลหรือว่าเอาอะไรมาใส่ มันก็จะเห็นขึ้นมาตรง layer ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเลือกมุมที่เราชอบนะครับ ว่าจะเรนเดอร์ช่วงมุมไหนดี ผมจะกดไปที่ตัวรูปคนเนี่ยนะครับ แล้วกด Fly ครับ เพื่อที่จะให้เดินซ้ายขวาหน้าหลังเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ จากนั้นจะลองกดตรง Camera นะครับ แล้วเลือกเป็นตัว Two Point Perspective ดูว่าเป็นยังไง กด Q หรือ E เพื่อเป็นคำสั่งที่ให้กล้องเนี่ยขึ้นหรือลงนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะลองกดไปที่ Image ที่เป็นรูปกล้องข้างบนขวามือตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะลองตั้งเลยว่าให้ภาพเนี่ยมันอยู่ใน สิบหกต่อเก้า สอง เค และกด Display เพื่อเปิด grid ขึ้นมาว่า Proportion ของภาพเนี่ยเราโอเคไหมเช็คดูอีกทีนะครับ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ ให้เรากดคลิกซ้ายที่ Create New Scene ใน Scene List ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยก็จะมี Scene หนึ่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมจะกด Image กลับไปที่เดิมนะครับ เพื่อที่จะได้มาปรับค่าต่างๆได้ ถ้าอยู่ที่รูปกล้องเมื่อกี้จะทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากแค่เซตกล้องอย่างเดียวนะครับ ว่าจะให้เป็นรูปแบบไหนนะครับ ผมจะกดปิดปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเซตอีกสักมุมดูนะครับ จากนั้นผมจะทำการเซฟไว้ก่อนนะครับ วิธีการเซฟนะครับก็คือกดตรงตัวเมนูนะครับ จากนั้นเนี่ยก็คือให้กดที่ไฟล์นะครับ คลิกซ้ายที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ Save As แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟนะครับ หลังจากที่เราตั้งซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราจะทำก็คือตั้งค่า Material ครับ โดย Material ที่เลือกนะครับ เราควรเลือกเป็น Material ที่เป็น พี บี อาร์ Material มานะครับ ตอนนี้ก็มีเว็บไซต์หลายเว็บให้โหลดแล้ว ก็ลองไปโหลดกันดู วิธีการตั้งค่าก็คือ ผมจะทำการกดที่ตัวดูดตรงนี้นะครับ ดูดขึ้นมา จากนั้นเนี่ยตัว base color เนี่ยเราปรับได้ครับ จากตรงนี้อยากให้มันเข้มๆหน่อยนะ จากนั้นเนี่ยพอเราปรับที่ base color เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากปรับพวกลายพวกอะไรนะครับ ให้มีความคมชัดมากขึ้น ผมจะเข้ามาที่ base color map ครับ คลิกซ้ายที่ base color map ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการเลือกครับตัว พี บี อาร์ มันก็จะมีตัว normal specular roughness อะไรมาให้ใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่เรามาใส่ normal คืออะไร normal ก็คือค่าที่พอเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยปรับเนี่ยลายจะมีความชัดเจน มีความนูนขึ้นมามากขึ้นนะครับ ส่วน specular คือค่าดูดซับแสงนะครับ ยิ่งปรับมากแสงก็ยิ่งเข้ามามาก ส่วนตัว roughness นะครับ ก็คือค่าความด้าน metallic ก็คือค่าค่าความเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ เอ โอ ก็คือค่าค่าความเข้มของลายนะครับ เราก็ไปเลือกมาเลยครับว่า normal map เราจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้ามาเลย ตอนนี้ลองปรับดูนะครับ จะเห็นว่าลายจะมีความชัดขึ้นนะครับความด้าน ก็ เอ โอ นะครับ จากนั้นผมก็จะมาปรับที่ลายไม้ต่อนะครับ ขอทำการเซฟอีกให้ดูดขึ้นมาครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าจะปรับสีก็ปรับที่ตัว base color ก็ base color map นะครับ เลือก normal ขึ้นมา อันนี้ครับ บ้านหลังนี้ Material ไม่ค่อยเยอะนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวการตั้งค่าของ Material ไปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการใส่ค่าแสงครับถึงแสงไฟประดิษฐ์ภายในบ้านนะครับแล้วกดที่ Camera แล้วก็เลือกเป็น Perspective นะครับทำการดูดขึ้นมาครับ จากนั้นผมจะเปิด Emissive นะครับ เพื่อให้มันมีไฟข้างใน จากนั้นการกดตัว Add Light นะครับ ผมจะใช้เป็นตัว Spotlight จะสังเกตว่าตรง layer นะครับ ก็จะมีตัว Spotlight เพิ่มเข้ามา เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ทำการกรุ๊ปได้นะครับ เราอาจจะดับเบิลคลิกลงไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Light นะครับ ก็ได้ หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะทำการกดตัว Light นะครับ จากนั้นกด Shift แล้วกดคลิกซ้ายที่ลูกศร จะปรับ cone angle ได้นะครับ ว่าจะกว้างประมาณไหน Intensity ถ้าสว่างไปก็ลงมาได้ครับ เพื่อทำให้เห็นเงาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนการจัดแสงดวงอาทิตย์อะไรออกไปก่อนนะครับ แล้วจะทำการลงต้นไม้ลงหญ้าก่อน จะดูดตัว material นี้ขึ้นมานะครับ หญ้าขึ้นมา จากนั้นเลือกที่ glass ครับ มาที่ custom นะครับ แล้วเลือกที่ glass มาแล้วครับ ปรับความสูงลงหน่อย จากนั้นจะลองลงต้นไม้ใหญ่ดูนะครับ กดคลิกที่ Asset ครับ เลือกที่โมเดลนะครับ เข้ามาที่ Nature ไปไปถ้าติดไว้ข้างบนเนี่ยครับ สังเกตว่าถ้าเป็นตัวโปรเราจะไม่สามารถที่จะโหลดได้นะครับ ต้องทำการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน หรือว่ารายปีก่อน แต่ถ้าไม่ติดโปรตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นต้นไม้ที่เอามาใช้ได้เลย ฟรีครับ แต่ถ้าเราชอบตรงไหนเนี่ย เรากดคลิกซ้ายตรงนี้นะครับ ที่หัวใจมันก็จะขึ้นที่ favorite ของเรา นี้ผมก็มีต้นไม้ที่ใช้ประจำนะครับ ตัวฟรีตรงนี้เราก็กดเอามาใช้ได้ เข้าสู่การทำ environment กับ Effect อย่างจริงจังนะครับ ถึงส่วนที่เราจะปรับตัว environment อย่างจริงจังแล้วมาอธิบายกันแบบแบบให้เข้าใจกันดีกว่า ในส่วนของ environment เนี่ย มันก็จะมีเอ่อให้ปรับเป็น skylight นะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกระหว่าง Geo and Sky การปรับค่าดวงอาทิตย์นะครับ ส่วน เอช ดี อาร์ ไอ ก็คือค่าที่แสงแบบ เอช ดี อาร์ ไอ นะครับ ส่วน Geo and Sky ก็จะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์มาเลย แล้วเราก็มาปรับก้อนเมฆปรับอะไรเอง ส่วน เอช ดี อาร์ ไอ ก็จะเป็นแสงที่มาจากท้องฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าจะชอบอันไหน คราวนี้ต่อมาถ้าในส่วนของ Geo and Sky เนี่ยก็จะมีค่า cloud นะครับออกมานะครับ แล้วก็มีเปิดหมอกได้ เปิดลม แล้วก็เปิดฝนนะครับ เอ ไอ ก็จะมีปรับ Custom Sun ได้นะครับ แล้วก็ปรับพวกสภาพอากาศเหมือนตัวเมื่อกี้ได้เหมือนกัน ส่วนต่อมามันก็จะปรับกลับไปกลับมาครับ ระหว่าง Environment กับตัว Effect นะครับ Effect ก็จะมี Exposure ใช่ไหม แต่ว่าอันแรกก็จะมี L U T เปิด L U T ก็คือเป็นค่าแสงที่ไปดึงมาได้ครับ ว่าจะชอบแสงแบบโทนไหนนะครับมันค่อนข้างที่จะเป็น preset ที่ที่เซฟมาแล้วจากข้างนอกจากอะไรนะครับ เอามาใส่ได้ ต่อมาก็จะมี exposure highlight local exposure shadow local exposure contrast highlight shadow slope นะครับ ต่างๆ นานา ตรงเนี้ยมันก็จะถูกปรับกลับไปกลับมาอยู่ระหว่างตัว environment มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มในส่วนของการการ setting ค่า render นะครับ เราจะกดไปที่ตัวกล้องตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายลงไป จากนั้นเนี่ยให้เลือกด้านล่างนะครับ ว่าเราจะใช้ค่าอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ โหมดนะครับ จะเป็น panorama หรือเป็น image ผมเป็น image นะครับ แล้วก็ค่ากล้องตรงนี้อาจจะไม่ต้องปรับก็ได้ เพราะว่าเราปรับมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ aspect ratio เป็นเท่าไหร่ หกต่อเก้า หรือ สี่ต่อสาม หรือ สามต่อสอง ผมไป สิบหกต่อเก้า นะครับ preset size จะเป็นเท่าไหร่ สอง เค สี่ เค หก เค หรือเป็นเท่าไหร่ก็เลือกไป เป็น สี่ เค แล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะ custom ได้ครับ ออกค่าลงไปได้ และ option ครับ ที่จะนำไปนำภาพไปแต่งใน Photoshop ได้ คือนะครับ มี Sky Mask มี เอ โอ Reflection Transparency F จากนั้นก็กดคลิกซ้ายที่ปุ่ม Render ได้เลย เลือกว่าจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็กดเซฟลงไปลงหน้า Desktop อย่างนี้เซฟลงไป มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันมีวิธีที่ง่ายกว่าสำหรับสำหรับคนที่อยากจะ render หลาย ๆ ภาพรวมกันนะครับ ผมจะมา scene อ่าเป็น scene เอ หนึ่ง ผมกดคลิกซ้ายที่ add to render queue นะครับซ้ายนี่ scene ที่ หนึ่ง มาแล้ว แต่ต้องดูให้ดีนะครับว่าไอตัวค่าที่เราเซตข้างล่างเนี่ย ของภาพ render ของเราเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่า อันนี้สำคัญนะครับ อย่าลืม หรือ เอ สอง นะครับ แล้วก็กด add to render queue ไป เอ สาม แล้วก็กด add to render queue ไป จากนั้นเนี่ย เราจะไม่กดตรงนี้นะครับ เราจะไม่กดตัวรูป render ตรงนี้ เพราะว่าถ้ากดตัวตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการทำการ render แค่ภาพเดียวนะครับ ผมจะมากดตัวคลิกซ้ายที่ render queue ตรงนี้ครับ ด้านบนสุด จากนั้นเนี่ยก็คลิก all ไปครับ หรือว่ารูปไหนอ่ะที่ที่เราเพิ่งเซตไปเมื่อกี้ รูปไหนที่มันไม่เกี่ยวกับเรา เราก็ลบลบทิ้งไปนี่ไม่เกี่ยว หรือจะ all แล้วก็ลบทั้งหมดก็ได้ อันนี้ที่มันมีรูปแถมออกมา มันอาจจะเป็นก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้นะครับ โอเค ผมว่าเป็นสามรูปนี้ เราก็จะเลือกว่า เอ่อ จะปิดตอนที่มัน render เสร็จไหม ไม่ปิดนะ ก็ location เลือกหรือยังก็เหมือนกับแรกนะครับ ที่เลือก location ก่อนว่าจะเซฟลงที่ไหนอ่ะเป็น desktop งั้นต้องเลือกก่อนนะครับ ว่าจะ render รูปไหนบ้าง แล้วกด render ไป เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการเซตค่า render นะครับ เดี๋ยวลองไปดูรูปกันว่าจะเป็นยังไง